เคยมีเพื่อนคนหนึ่งถามเอาไว้นะครับ เวลาเคลียร์น้ำหน้างานใช้เครื่องสูบน้ำแบบไหน ผมย้อนกลับไปหาคอมเมนต์ของเพื่อนคนนั้นหาไม่เจอแล้วครับ ขออนุญาตตอบไปเลยแล้วกันครับ ซึ่งน้ำหน้างานของเราที่เราต้องเคลียร์ทุกๆงานนั้นโหดๆหนักๆ แน่นๆ เต็มไปด้วยตะกอนฝุ่นโคลนดินทราย เราเลือกใช้แบบนี้ครับ ปั๊มแช่สายอ่อนชนิดสองเขี้ยว ทางจ่าย สาม นิ้ว เฮด สิบหก เมตร ซึ่งกำลังส่งและจำนวนน้ำขึ้นอยู่กับแรงของเครื่องด้วยนะครับ
มีตั้งแต่นมสดเปล่าชูกาชาไทยชาเขียวโกกาแฟเปลือกโซวีปูเตอร์พีแอปเปิลมะพร้าวมะลินมมเขียวนมชมพูโยเกิร์ตลูกฮาวายองวุ้นเลมอนพันสับปะรดมะม่วง แล้วก็มีแตงโมแตงโมแตงโมต้องมามาใหม่ทั่วโลกตกใจเนื้อแดง
ต้องขอโทษเพื่อนเราจริงๆนะครับ ที่มาตอบช้าไปหน่อยตอบช้าแต่ตอบนะครับ และกับโปรเจกต์พวกกันอย่าขัดของเราทีมงานน้ำบานกับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูง และผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ กับข้าวของเครื่องใช้อุปกรณ์กีฬาอุปกรณ์การเรียนอะไรต่างๆนานาที่เราเตรียมไปให้เด็กๆที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากในวันพรุ่งนี้นะครับ กว่าจะถึงเด็กๆก็น่าจะประมาณวันที่หกวันเสาร์นะครับ เดี๋ยวเราทีมงานน้าบานจะเอาบุญมาฝากเอาภาพบรรยากาศต่างๆมาฝากเพื่อนๆนะครับครับ จึงเป็นเรื่องราวของเราทีมงานน้ำบานที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับพวกกันอย่าขาดโครงการดีๆสำหรับเด็กๆทางบุญทางเที่ยวทางเดียวกันสำหรับวันนี้สวีดัสสวัสดี